ไข่ใหญ่ไข่ยักษ์เนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยอุ้ยว่าแม่นไข่ไดโนเสาร์เนาะจ้ะ สดซิมบัดนี้ สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะมื้อนี้กุ้งได้ไข่ใหญ่ไข่ยักษ์เนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยอุ้ยว่าแม่นไข่ไดโนเสาร์เนาะจ้ะใหญ่เฮง อันนี้เป็นไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะโอ้โห โอ้โหใหญ่เฮงเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ย กุ้งสิมาทอดกินแซ่บๆเนาะจ้ะอันนี้คือแบบ ไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะแต่ว่าแบบ เหมือนเหมือนเป็นของเล่นของปลอมเลยจ้ะนี่ อู้เปลือกเพิ่นหนาอยู่เด้จ้ะนี่ เขาไอ้เนมเพิ่นเผินเหมือนหมักแตงเนาะจ้ะนี่ อู้ยหนาคักจ้ะ เพิ่นสิเป็นจุดจุดจุดขาวๆแบบนี้เนาะจ้ะนี่ เหมือนของเล่นเลยจ้ะเหมือนบ่แม่นไข่อีหลีเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ยอุ้ยมื้อนี้กุ้งสิมาทอดเนาะจ้ะพี่น้อง ป๊าดใหญ่คักนกไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะนี่ สากกระเบือเฮามาทุบเนาะจ้ะอันนี้กุ้งซื้อมาในราคา อันนี้หน่วยนี่เนาะจ้ะสี่ร้อยเนาะจ้ะ นี่ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยใหญ่แฮง ว่าแม่นไข่อันไดโนเสาร์เนาะจ้ะ ซื้อมาสี่ร้อยเนาะจ้ะค่าส่งร้อยหนึ่งโอ้ยอยากซิมจ้ะลองเบิ่งเนาะ มาจ้ะพี่น้องบัดนี้เคาะบัดนี้ อุ้ยหนักอยู่เด้จ้ะนี่ว่าแม่นเป็นโลพุ่นเนาะอุ้ย เป็นตาหนาแท้ พี่น้องแตกแล้วจ้ะ เบิ่งเปลือกเพิ่นจ้ะอุ้ย อู้พี่น้องมาจ้ะมาลุ้นกันเนาะจ้ะ บ่เคยกินคือกันจ้ะสิเป็นจั่งใด มีเยื่อเพิ่นทางในเนาะจ้ะนี่ขาวๆ เทให้มันแตกก่อนกุ้งสิ เด็ดออกเลย นี่ โอ้สงสัยต้อง เจาะอีกจ้ะพี่น้องมันน้อยเกิน เอาอีกก่อน <laughs> ป๊าดเปลือกเพิ่นหนาอยู่เด้จ้ะนี่ โอ้ยซื้อมาลองกินลองเบิ่งจ้ะเกิดมา เกิดได้ใหญ่มาก็ยังบ่เคยกินจ้ะไข่นกกระจอกเทศ อู้พี่น้องเบิ่ง เปลือกเพิ่นลงไปเบิดแล้วจ้ะนี่ มาบัดนี้เทเนาะจ้ะไข่นกกระจอกเทศ อุ้ย ป๊าดไข่แดงอู้แตก โอ้โหสีงามอีหลีจ้ะพี่น้อง อืม คักอีหลี เบิ่งจ้ะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง บัดนี้กุ้งสิปรุงเนาะจ้ะ ป๊าด กินธรรมดาเลยจ้ะเหมือนไข่ไก่บ้านเฮาเลย ตอนแรกกุ้งย่านย่านย่านคาวไหมจ้ะเห็นเพิ่นหน่วยใหญ่ก็ย่านแล้วจ้ะ โอ้ยบักหลายหนึ่ง กินเบิดเฮือนก็บ่เบิดจ้ะ อืมกุ้งเจาะน้อยโพดไข่แดงก็เลยแตกเนาะจ้ะบัดนี้สิมาปรุงเนาะจ้ะ ใส่รสดีเนาะจ้ะ ทอดไข่กุ้งมักใส่รสดีเด้ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ ใส่หลายจักหน่อยจ้ะโอ้ยลืมผงชูรส บ่เป็นหยังจ้ะรสดีมีผงชูรสอยู่แล้วนี่ น้ำปลา ใส่หลายเติบจ้ะไข่บากหลาย ใส่ต้นหอมเนาะจ้ะบัดนี้ <laughs> พกมาแต่บ้าน ตอนแรกที่แบบว่า ที่ว่าเห็นเนาะจ้ะเห็นไข่แบบ เว้าอีหลีพี่น้องว่าอึเหยืองเนาะจ้ะอันเหยืองแบบบ่กล้ากินแม่จ้ะย้านมันคาว แต่พอแบบ ตีออกมาก็เหมือนไข่ธรรมดาบ้านเฮาเลยจ้ะเหมือนไข่ไก่เลย กุ้งสิตีก่อน โอ้ย แบบว่าใหญ่แฮงเนาะจ้ะพี่น้องเหมือนเหมือนเหมือนไข่ไก่ประมาณ ซาวหน่วยอะ โอ้ยหลายคัก เฮ้ย ไข่นกกระจอกเทศ กุ้งรู้สึกว่ามันสิจางเด้อ ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกก่อนจ้ะ ย่านจาง โอ้ยคักอีหลี สดซิมบัดนี้ โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง <laughs> บ่ไหว ไปจ้ะบัดนี้ไปทอดนะจ๊ะพี่น้องทอดใส่เตาฟืนเฮานี่แหละแซ่บๆนะจ๊ะกินกับตำมักแตงนี่จ้ะพี่น้องไข่นกกระจอกเทศนะจ๊ะนี่ อุ้ยเบิ่งจ้ะเต็มหม้อกุ้งเทใส่หม้อนะจ๊ะหม้ออยู่หน้านะจ๊ะพี่น้องมาจ้ะบัดนี้มาทอดนะจ๊ะพี่น้องนี่น้ำมันร้อนแล้วจ้ะ นี่กุ้งก็สิเทลงไปเลยเนาะจ้ะ อุ้ยพี่น้อง คักอีหลีโอ้โห บ่เคยกินจักเทื่อจ้ะมาสิลองเบิ่งมื้อนี้แหละจ้ะสิเป็นจั่งใดลองพร้อมกันกับพี่น้องนี่แหละจ้ะเอ้า คือเป็นจั่งซี้ โอ้โหพี่น้องเบิ่ง ป๊าดอู้ได้บ่น้ออุ้ย เกือบจ้ะ พริกเมื่อกี้นี่เกือบมันขาดครึ่งออกจากกันเนาะจ้ะมื้อนี้กินอยู่บรรยากาศ ริมห้วยริมหนองเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ก็สิมีป่าบ่อนเนาะจ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะลมเย็นเนาะ มาจ้ะวันนี้พี่น้องแล้วแล้วจ้ะทอดนะจ๊ะทอดไข่นกกระจอกเทศนะจ๊ะพี่น้องอู้ยเบิ่งจ้ะ ได้บากหลายอันนี้สิ้นบากหนางเด้อจ้ะพี่น้องหอมหอมจ้ะมาเด้อจ้ะวันนี้แซ่บๆน้ำกุ้งเนาะจ้ะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศทงไห่ทงนาเด้อจ้ะมื้อนี้กินข้าวอยู่ทงเนาะจ้ะ พี่น้องว่ากินอยู่ทงทุกมื้อนั่นล่ะ แม่นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ง่ายๆเนาะจ้ะ กินง่ายๆ ตำหมักแตงจ้ะพี่น้องตำหมักแตง ทอดไข่เนาะจ้ะมื้อนี้โอ้ย โอ้โอ้เฮีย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  เกือบเป็นปิ้วเข้าตาจ้ะ โอ้ย ลมแห้งแฮงจ้ะ จักสิเอาไว้ใส่เนาะจ้ะมีแต่แนวใหญ่ๆถ้วยอันนี้ก็ใหญ่ ไข่ก็ใหญ่ ตำหมักแตงเนาะจ้ะ ไข่ถ้วยอันจานน้อยโพดจ้ะกุ้งขออนุญาตซิมก่อนนะจ้ะ ไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของชีวิต อืม คล้ายๆกับกิน ทอดไข่ธรรมดาเนาะจ้ะ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่แล้วมันรู้สึกแบบ จักจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง อืม มึงจากซีแล้วจ้ะ จวดจ้าด หน่วยละสี่ร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่ เหมือนไข่ไก่เป๊ะเลยจ้ะ แดดฮ้อนฮ้อนจ้ะ ลมอยู่แต่ว่าแดดฮ้อน ซื้อมากินลองเบิ่งเนาะจ้ะเทื่อแรก พร้อมกันกับพี่น้องเลยจ้ะมื้อนี้ แต่ว่ากุ้งแบบ โอ๊ยอิหยังเนาะ คิดว่าหน่วยเพิ่นใหญ่ไหมจ้ะแบบมันรู้สึกจั่งใดบ่รู้ไหมจ้ะ แต่ว่ารสชาติแซ่บจ้ะ เหมือนกินไข่ไก่ เพราะว่านึกภาพว่าเพิ่นแบบหน่วยใหญ่แบบ หน่วยใหญ่คัก มื้อนี้ก็ซื้อมาซิมเนาะจ้ะ ลองเบิ่ง พอได้พื้นว่าเนาะจ้ะ พอได้พื้นเว้า ไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะ แดดจะสิบ่มีบ่อนอยู่แล้วจ้ะ ต้นไม้ต้นใดก็ สิฮ้อนเบิดแล้วจ้ะสายจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะกุ้งก็พามากินไข่นกกระจอกเทศเนาะจ้ะพี่น้องกับตำบักแตงแซ่บๆเนาะจ้ะไข่นกกระจอกเทศ เบิ่งจ้ะพี่น้อง บักใหญ่จ้ะหน่วยหนึ่งได้จ้ะนี่นะทอดได้บักหลายทั้งลุ่มกันยังหนาๆอยู่ได้จ้ะนี่จ้ะ บักหนาหนึ่ง กินได้เบิดเฮือนจ้ะพี่น้องกินเบิดเฮือนก็บ่เบิดอีกนะ รสชาติก็เหมือนกันกับไข่ไก่แหละจ้ะพี่น้อง